จิตเป็นสมบัติสำคัญในตัวเรา ที่ควรได้รับการเหลียวแล โดยวิธีการรักษาให้ดี ควรสนใจรับผิดชอบต่อจิต อันเป็นสมบัติที่มีค่ายิ่งของตน วิธีที่ควรกับจิตโดยเฉพาะก็คือการภาวนา ฝึกภาวนาในโอกาสอันควร ตรวจดูจิตว่ามีอะไรบกพร่องและเสียไป จะได้ซ่อมสุขภาพจิต นั่งพินิจพิจารณาดูสังขารภายใน คือความคิดปรุงแต่งของจิตว่าคิดอะไรบ้าง มีประโยชน์สาระอะไรหรือไม่ คิดแต่หาเรื่องหาโทษ ขนทุกข์มาเผาตนอยู่นั่น พอรู้ผิดถูกของตัวเองบ้างหรือเปล่า พิจารณาสังขารภายนอก ว่ามีความเจริญขึ้นหรือเจริญลง สังขารมีอะไรใหม่ หรือมีแต่ความเก่าแก่ชราหลุดไป พยายามเตรียมตัวเตรียมใจเสียแต่เวลาที่พอจะทำได้ ตายแล้วจะเสียการ ให้ท่องในใจอยู่เสมอว่า พวกเรามีความแก่ เจ็บ ตาย อยู่ประจำตัวทั่วหน้ากัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลังออกพรรษา หลวงปู่ฝั้น ร่วมเดินทางไปกับหลวงปู่อ่อน กระทั่งถึงบ้านจีด อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่อ่อน ท่านได้รับข่าวว่า พี่สาวของท่านป่วยหนัก อยู่ที่บ้านดอนเงิน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ท่านจึงขอแยกทางเพื่อเดินทางไปเยี่ยมพี่สาว โดยให้หลวงปู่ฝั้น พักที่บ้านจีดโดยลำพัง และที่บ้านจีดนี้ มีตาปะขาวผมยาวคนหนึ่ง ชื่อไทสุข ได้ยัตติคำสอนขึ้นมาเอง ใช้ชื่อเรียกว่า ธรรมต่อไก่ โดยได้เป่าประกาศบอกกับชาวบ้านว่า เขาได้ค้นพบของดีเพื่อจะนำมาช่วยพี่น้องให้บรรลุธรรมได้แล้ว หากท่านผู้ใดประสงค์อยากจะบรรลุธรรมเห็นธรรมแล้ว ก็จงจับไก่หนุ่มไก่สาวมาให้เราคู่หนึ่ง เราจะทำให้ท่านได้บรรลุธรรมของดีจริงๆ โดยที่ท่านทั้งหลายไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยาก เอาไก่มาให้เราแล้วให้กลับไปอยู่บ้านเฉยๆ ก็จะบรรลุธรรมขึ้นมาเอง พวกชาวบ้านที่ไม่รู้เท่าทันได้ฟังดังนั้นก็เชื่อ เนื่องจากชาวชนบทไม่ค่อยมีการศึกษาเท่าไหร่ และไม่มีประสบการณ์ในด้านต่างๆ ใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมด จึงเข้าใจว่าเป็นความจริง เชื่อว่า ตาปะขาวไทยสุขนั้นเป็นพวกทรงศีลทรงธรรมประจำใจ จึงได้พากันเชื่อและให้ความเลื่อมใส ผู้อยากเห็นธรรมและอยากบรรลุธรรมทั้งหลาย ต่างพากันนำไก่ไปให้ตาปะขาวไทยสุขคนละคู่คนละคู่ เป็นจำนวนมาก หลวงปู่ฝั้นมาเจอเข้า เห็นพฤติการไม่ค่อยดี เป็นการหลอกลวงประชาชนเช่นนั้น ท่านรู้สึกสงสารชาวบ้าน ผู้รู้ไม่เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของตาปะขาวเจ้าเล่ห์ จึงได้เรียกตาปะขาวไทยสุขมาอบรมสั่งสอน ให้มีความรู้สึกสำนึกตน แล้วยอมสารภาพผิด เลิกประพฤติปฏิบัติในการประกอบอาชีพทางทุจริตต่อไป นอกจากจะเป็นบาปเป็นกรรมแล้ว ยังจะทำให้พระศาสนาเสื่อมอีกด้วย ตาปะขาวไทยสุข ยอมเสียเมื่อไหร่ เถียงชอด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  เพราะเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องจึงไม่ผิด ตนเองไม่ได้บังคับชาวบ้านให้เชื่อ พวกเขามีความศรัทธา มีความพอใจแล้วจับไก่มาให้แกเอง ด้วยความสมัครใจ ดังนั้น ทำต่อไก่ผิดตรงไหนกัน แล้วยังได้ยกเอาธรรมของแกที่ยัตติขึ้นมาเอง เป็นสรณะที่พึ่งสี่อย่างคือ กุฏถัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิ ตาปะขาวไทยสุขยังโอ้อวดว่า สรณะของแกดีกว่าของหลวงปู่เสียอีก เพราะสรณะของหลวงปู่มีเพียงที่พึ่งสามอย่าง คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เท่านั้น จะสู้ของเขาได้อย่างไร หลวงปู่ฝั้นจึงตั้งคำถามตาปะขาวไทยสุขว่า เอาละ ในเมื่อแกว่าสรณะของแกดี อยากจะถามว่ากุฏถังหมายถึงอะไร เป็นสรณะพึ่งได้หรือไม่ ตาปะขาวไทยสุขตอบคำถามของหลวงปู่ไม่ได้ จึงเอาแต่ทำท่าอึกอักอึกอัก ตอบออกมาแบบเสียไม่ได้ว่า กุฏถังหมายถึงอะไรไม่รู้ แต่รู้แต่ว่ามันดีกว่าเท่านั้นเอง แต่ไม่ทราบว่าดีแบบไหนอย่างไร ตาปะขาวหมดปัญญาที่จะตอบ จึงได้ขอให้หลวงปู่อธิบายให้ฟัง คราวนี้เป็นโอกาสที่หลวงปู่จะสอนให้รู้จักสำนึก กุดถังนั้นนะโยม จำให้ดีนะ และท่องให้ขึ้นใจ ที่โยมว่ากุดถังดี เมื่อโยมรู้แล้วจะรับว่าเป็นของดี และดีกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า โยมจะรับเอากุดถังไหม กุดถังคือโรคร้ายชนิดหนึ่ง มันเกิดกับร่างกายของคนบางคน หรือหากจะพูดให้ชัดๆก็คือ โรคเรื้อน โยมจะเอาโรคเรื้อนมาเป็นสรณะที่พึ่งได้หรือ โรคนี้หากเกิดกับผู้ใดแล้ว มิได้ทำให้ผู้นั้นมีความสุขกายสบายใจแต่ประการใดเลย มันตรงกันข้าม มีแต่คนรังเกียจ และยังได้รับความทุกข์ทรมานไปจนวันตาย ตาปะขาวยังดึงดันไปน้ำขุ่นๆว่าผู้ที่นับถือแค่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นั้นได้ตายไปหมดแล้ว ถ้าถือสี่อย่างแล้วจะไม่ตาย ถึงตายไป พระอินทร์ก็จะใช้ให้เทวดา เอาสวิงทองคำมาตักเอากระดูกมารวมกันเข้า แล้วเอาน้ำจากน้ำเต้าทอง มาลดชุบชีวิตให้ฟื้นคืนมา แล้วพาตัวขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า หลวงปู่ฝั้น พยายามยกเหตุผลให้ฟัง ตาปะขาวก็ยังไม่ลดละทิฏฐิของตน โดยยกเอาคาถาภาวนาของแกขึ้นมาอ้างว่าดีและวิเศษ ไม่มีใครสู้ได้ด้วยคาถาของตาปะขาวไทสุขดังนี้ ทุสะนะโส โมนะสาธุ คาถาบริกรรมแปดอักษรนี้ดีอย่างมหัศจรรย์เลยทีเดียว หลวงปู่ได้ฟังคาถาที่แกยกมาอ้าง จึงได้แปลให้ตาปะขาวผู้โง่งมแต่อวดรู้อวดฉลาดฟังว่า โยม คำว่าทุสะนะโส เป็นคาถาของเปรตสี่ตนที่ตายตกไปนรกที่ชื่อว่าโลหะกุมพี โดยมีความร้อนเดือดพล่านด้วยน้ำจากกระทะทองแดงอยู่ตลอดเวลา จากนั้นหลวงปู่ได้ยกเรื่องของเปรตสี่ตนขึ้นมาเล่าให้ฟังว่า เปรตสี่ตนนี้เมื่อคราวเป็นมนุษย์ได้เกิดเป็นลูกเศรษฐีมีทรัพย์มาก และในเมืองนั้นมีตระกูลเศรษฐีอยู่สี่คน เศรษฐีแต่ละคนต่างก็มีลูกชายอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ทั้งสี่คนรักกันมาก ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ทำอะไรก็ทำด้วยกัน ลูกเศรษฐีทั้งสี่คนมีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอามากๆ ทำให้บรรดาสาวๆที่ได้พบได้เห็น ต่างเกิดความรักใคร่ในรูปร่างของหน้าตา อันเป็นสมบัติประจำตัว รวมทั้งทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง และแก้วแหวนมีมากมายอีกด้วย ทั้งสี่หนุ่ม อาศัยความเป็นหนุ่มรูปงาม เป็นที่หลงไหลของบรรดาอิสตรีทั้งหลาย ต่างทอดกายถวายตัวเป็นนางบำเรอกาม โดยไม่เลือกว่าจะเป็นลูกเขาเมียใคร พวกเขาสนองตัณหาราคะให้ทั้งนั้น พวกเขาทั้งสี่คน ต่างประพฤติผิดศีลข้อสาม ข้อกาเมสุมิจฉาจาระ มาอย่างโชคโชนจนเป็นนิสัย เมื่อตายไปทั้งสี่ก็ไปตกนรกชื่อว่าโลหะกุมพี ต้องไปว่ายอยู่ในกระทะต้มทองแดง จนละลายเป็นน้ำเดือดพล่านตลอดเวลา สัตว์นรกทั้งหลายที่ตกลงไปในกระทะทองแดงนี้ จะจมอยู่ในกระทะนี้ถึง แปดหมื่น ปี นอนพลิกคว่ำพลิกหงาย จมลงไปนานถึง แปดหมื่น ปี จึงจะโผล่ขึ้นมาได้ครั้งหนึ่ง สัตว์นรกทั้งสี่ตนได้สำนึกผิด ต้องการร้องประกาศผลกรรมของตน ให้ปรากฏเพื่อมิให้คนอื่นเอาเยี่ยงเอาอย่าง ปรากฏว่า แต่ละตนกล่าวได้เพียงคนละคำ จะต้องจมลงไปดิ้นทุรนทุรายอีก แปดหมื่น ปี แล้วใช้เวลาอีก แปดหมื่น ปี ให้ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำทองแดง เพื่อประกาศคำต่อไปได้ คาถาที่เปรตกล่าวได้ตนละคำนั้น ก็คือ ทุ ตนที่สอง สะ ตนที่สาม นะ และตนที่สี่ว่า โส ว่าได้ตนละคำ แล้วจมลงไปในก้นกระทะ ถ้าบาปกรรมของสัตว์เหล่านั้นที่ทำไว้ยังไม่สิ้น ตราบใดสัตว์เหล่านั้นก็ยังไม่ตายตราบนั้น เพื่อจะได้เสวยทุกข์ทรมานด้วยกรรมชั่วที่ตัวเองได้ก่อกรรมทำไว้ ตาปะขาวไท้สุข แม้จะฟังหลวงปู่ฝั้นเทศให้รู้ถึงความหมายของทุสะนะโส ไม่ใช่ของดีแต่ประการใด แต่มันก็เป็นคาถาของสัตว์นรก หรือจะเรียกให้ถูกต้องก็คือคาถาหัวใจเปรต ตาปะขาวไท้สุขผู้หัวดื้อและสมุนบริวาร ก็ยังดื้อรั้นว่าเป็นสิ่งดีและถูกต้อง สอนคนโง่ก็เข้าใจยากหน่อย ก็คงไม่แตกต่างไปจากการเป่าปีใส่หูควาย ฉันใดก็ฉันนั้น ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของการสอนคนโง่ แต่อวดตัวว่าเป็นผู้ฉลาดนั้น สอนยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา ทว่า หลวงปู่ท่านก็พยายามเปิดตาของพวกเขา ให้รู้ให้เห็นดวงธรรมอันแท้จริงต่อไปไม่ยอมถอย ท่านจึงได้อธิบายเป็นคำคำ คำต่อไปดังนี้ คำว่าทุแปลว่าชั่ว สัตว์นรกตนที่หนึ่งโผล่ขึ้นมาอ้าปาก อยากจะประกาศให้ทราบผลของกรรมชั่วที่ตนเองได้ทำไว้ เมื่อคราวที่ยังมีชีวิตเป็นมนุษย์ลูกชายของเศรษฐีว่า ความชั่วของเราได้ทำเอาไว้แล้วหนอ เราจึงได้ตกนรกทุกข์ทรมานอยู่ในณขณะนี้ แต่โผล่ขึ้นมาพูดได้เพียงคำเดียว ก็จ้องจมลงไปก้นหม้อกระทะทองแดง และต่อไปก็เป็นคราวของสัตว์นรกตนที่สอง ได้กล่าวออกมาเพียงคำเดียวเช่นกันว่า คำว่าสะ แปลว่าเราจะพ้นจากทุกข์ได้อย่างไร เพราะความดีเราไม่ได้เคยสร้างไว้เลย เราทำแต่คำชั่ว กล่าวคำเดียวสะ แล้วก็จะจมดิ่งลงไปในก้นกระทะ และในคราวต่อไปก็เป็นเปรตตนที่สาม ว่านะ ต้องการประกาศว่า เมื่อเราได้พ้นจากนรกแล้ว เราจะไม่ทำกรรมชั่วทุจริต กรรมมิจฉาจารอีกต่อไป สัตว์นรกตนที่สี่ว่าโส ต้องการประกาศว่าเรานั้นถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง จะทำแต่กรรมดี ให้ทาน ฟังธรรม จำศีลภาวนาอย่างเต็มที่จนตลอดชีวิต เป็นอันว่า สัตว์นรกทั้งสี่ตน กล่าวคาถาได้เพียงตนละคำ ก็ต้องจมลงไปในขุมโลหะกุมพีนรก ต้องนอนดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดอีกสิบหกหมื่นปีจึงจะได้โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง หลวงปู่ฝั้น อุตส่าห์เทศและแปลเป็นคำๆให้ฟังอย่างแจ่มแจ้ง แต่ตาประขาวไทสุขและพรรคพวก ก็ยังยืนยันว่าพวกตนทำถูกไม่อาจจะเลิกล้มทำต่อไก่ได้ เจ็ดวันเต็มๆที่หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่อ่อน และหลวงปู่กู่ ได้ช่วยกันตอบคำถามของตาประขาวและบริวาร ที่ซักถามข้อสงสัย ไม่ว่าเขาจะยกปัญหาข้อใดขึ้นมาถาม ประหนึ่งเป็นการลองภูมิ หลวงปู่ทั้งสามก็สามารถแก้ข้อปัญหาทุกข้ออย่างเป็นขั้นเป็นตอน มิได้ติดขัดแต่ประการใด จนทำให้ตาประขาวต่อไก่ไทสุขและคณะบริวารค่อยอ่อนลงและยอมรับในที่สุด พร้อมทั้งสารภาพว่า ทำต่อไก่เป็นเรื่องที่คิดขึ้นมากันเอง เพื่อเป็นแนวทางในการทำมาหากิน ผมและพวกยอมรับว่าพระธรรมของหลวงปู่ฝั้นเทศสอนนั้นถูกต้องทุกประการ ทำให้เกิดความรู้สึกตาสว่าง และละอายต่อการกระทำของตนเอง ตั้งแต่นี้ต่อไป พวกผมทั้งหมดจะตั้งใจปฏิบัติธรรม ตามคำแนะนำของท่านอาจารย์ทั้งสาม หลวงปู่ฝั้น เมื่อรู้ว่าตนเองเอาชนะทิฏฐิของตาปะขาวทำต่อไก่ไทสุกแล้ว ก็เริ่มลุกต่อไป คือ เมื่อท่านเห็นว่าผมของตาปะขาวนั้นสกปรกรกรุงรัง และยาวไม่ดีต่อสุขภาพ จึงสั่งให้ตัดออก แรกๆตาปะขาวไม่ยอมตัดทิ้ง เพราะอ้างว่าหากตัดผมทิ้งเสียจะทำให้ป่วยถึงตายได้ เพราะความเชื่อนี้จึงไม่ยอมตัดเพราะกลัวตาย หลวงปู่อ่อนที่นั่งสนทนาอยู่ด้วย จึงได้พูดรับรองว่าไม่ตายหรอก ตัดไปเถอะ ท่านไม่ยอมให้ตายง่ายๆหรอก เมื่อหลวงปู่อ่อนรับรองแข็งขัน ตาปะขาวทำต่อไก่จึงยอมให้ตัด และเมื่อตัดทิ้งไปแล้ว ทำให้หน้าตาของตาปะขาวสดใสดูดีกว่าเก่าเยอะ รูปร่างหน้าตาสดใสแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ไม่ตายอย่างที่ตนเองเคยหลงเชื่อมาเป็นเวลานาน ก็เป็นอันว่า หลวงปู่ฝั้นอาจาโร สามารถเอาชนะทำต่อไก่ตาปะขาวไทสุก ด้วยเหตุและผลมายืนยันจนศิโรราบหมดทางต่อสู้ จึงน้อมรับในปฏิปทาความรู้ความสามารถของหลวงปู่ทั้งสาม รวมทั้งเหล่าบริวารยอมออกมาฟังธรรม รับคำแนะนำคำสั่งสอนเพิ่มขึ้นทุกวัน ย้อนหลังไปเมื่อ แปดสิบ ปีก่อนนู้น ยารักษาโรคยังไม่แพร่หลายไปสู่ชาวชนบท หรือชาวป่าที่อยู่ไกลปืนเที่ยง คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ จึงต้องอาศัยยากลางบ้าน คือฝนรากไม้รักษา หรือไม่ก็ต้นไม้ที่ใช้เป็นยาสมุนไพรมาต้มมาทา แล้วแต่โรคมีทั้งหายและไม่หาย บางคนก็เป็นไข้ป่า สมัยก่อนการรักษาจะยาก พระธุดงค์หรือพระกรรมฐาน ท่านจะบำบัดอาการโรคร้ายต่างๆ ที่เข้ามาคุกคามชีวิตและร่างกาย ด้วยการเจริญภาวนาและหาสมุนไพรมาต้มฉัน แต่หลวงปู่ฝั้น ท่านอาศัยวิธีภาวนา เอาชนะโรคร้ายมาแล้วหลายครั้ง มีอยู่คราวหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่ฝั้น พำนักอยู่ที่บ้านจีด อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ได้มีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นโรคไอเรื้อรังมาเป็นเวลานาน วันนั้นเธอมานั่งฟังเทศน์และเจริญภาวนาด้วย ตั้งแต่เข้ามานั่งเธอไอแครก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 ไม่หยุด หลวงปู่สังเกตมานานจนอดสงสารไม่ได้ ท่านจึงได้ถามผู้หญิงคนนั้นว่า โยม เป็นไอทำไมไม่ไปหาหมอรักษาจะได้หาย เธอได้ตอบหลวงปู่ว่า ไปรักษามาหลายแห่งแล้ว มันยังไม่ยอมหายสักทีเลยเจ้าค่ะ คำตอบของหญิงสาวผู้นั้น ทำให้หลวงปู่เกิดสงสัยว่า เธอเป็นอะไรกันแน่ ถ้าเป็นโรคไอธรรมดาก็น่าจะรักษาได้ไม่ยาก แต่ถ้าเป็นโรคเวรโรคกรรม คงแก้ด้วยยารักษาคงไม่ได้ กรรมต้องแก้ด้วยการเจริญภาวนา หลวงปู่ท่านได้เก็บเอามาพิจารณาครู่หนึ่ง ก็ทราบว่า โรคไอของเธอนั้นเกิดจากกรรมเก่า ที่ได้เคยทำไม่ดีไว้แต่ชาติปางก่อน ตามมาสนองในชาตินี้ เธอจึงไอไม่หยุด รักษาด้วยยาไม่ยอมหาย แต่จะหายด้วยอานุภาพพลังจิตภาวนา แล้วแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร ซึ่งเจ้ากรรมนายเวรรับเอาบุญกุศลครั้งนี้ไปแล้ว ก็จะกลับมาผ่องแผ้วในจิต กลายเป็นมิตรกับเรา หลวงปู่ฝั้น ได้แนะนำหญิงสาวคนนั้นว่า ที่โยมเป็นโรคไอจนท้องขดท้องแข็งในขณะนี้นั้น หาได้เกิดจากโรคไอธรรมดาไม่ แต่มันเกิดจากโรคกรรมโรคเวรแต่อดีตชาติ ถ้าจะให้หาย โยมจะต้องตั้งจิตอธิษฐาน นั่งเจริญภาวนา ให้จิตสงบเป็นสมาธิแน่วแน่ เบากาย เบาใจ จิตแจ่มใสปลอดโปร่ง แล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร ที่โยมเคยทำกับเขาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน ถ้าโยมทำได้อย่างนี้แล้ว รับรองว่าหายแน่นอน ในเวลาต่อมา โยมผู้หญิงคนนั้นได้ปฏิบัติตามที่หลวงปู่แนะนำ ด้วยจิตที่ชื่นชม ยินดี เลื่อมใส พอใจต่อการทำความเพียรภาวนาอยู่ในระยะเวลาหนึ่ง ปรากฏว่า อาการไอที่เป็นเชื้อร้ายในตัวของเธอเป็นเวลานาน ได้หายไปอย่างน่าอัศจรรย์